กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่ขอนำเสนอเมนูจั้กจั่นพี่น้องจ้า สิก้อยจั้กจั่นใส่บักม่วงอ่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ เมนูกินง่ายๆ ตายยากอีกแล้วพี่น้องจ้า มาอีกแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ้า มากินนำจินนี่เด้อจ้า มื้อนี้สิโชว์ฝีมือจ้าพี่น้องจ้า เป็นครั้งแรกเนาะจ้าที่สิก้อยจั้กจั่นจ้าพี่น้องจ้า ก็ได้สูตรจากคุณแม่เนาะจ้า จินนี่ก็สิลงมือเฮ็ดเลยจ้าพี่น้องจ้า รู้สูตรแล้วพี่น้องเอ้ย ได้จากคุณแม่เนาะจ้า จินนี่ก็สิลงมือเฮ็ดทันทีเลยพี่น้องจ้า คุณพ่อคุณแม่รอกิน รอกินอยู่เนาะจ้า จั้กจั่นคุณแม่ก็ได้เด็ดปีกออกให้จินนี่แล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า จินนี่ก็มีหน้าที่เฮ็ดเนาะพี่น้องจ้า ไปลุยกันเลยจ้า ล้างก่อนพี่น้องจ้า มันก็สิมีขี้ดินขี้ดอนแหน่เนาะจ้า ก็ล้างจักหน่อยก่อน ล้างแล้วพี่น้องจ้า ฮ้องแก๊กๆ อยู่ มา เฮามาตำลุยกันเลย ซอยหอมก่อนพี่น้อง ใส่หอมนำมันค่อยสิหอม เฮ็ดคือลาบนี่พี่น้องจ้า จินนี่ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกว่า แม่บอกสูตรมา ก็เลยมาลองเบิ่ง เฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะจ้า ซอยๆ หั่นๆ หอมก่อนพี่น้อง หอมบั่ว ต้นหอมนี่ล่ะพี่น้องจ้า กับหอมป้อมเนาะ ยำบักม่วงก่อนพี่น้อง ปอกๆๆ ยำเป็นตอนน้อยๆ ฝานคือยำบักหุ่งนี่พี่น้องจ้า บักม่วงน้อยอีหลีเด้ จั้กจั่นก็ยังฮ้องกิ๊กๆ อยู่พี่น้องจ้า ได้มาสดๆ เลย ไปก้านมาแต่ในป่า วังยานี่พี่น้องจ้า ป่าข้างตลาด <laughs> ซื้อมาพี่น้องจ้า โอ้ย บักม่วงกับบักม่วงน้อยอีหลีเด้อพี่น้อง บักม่วงอันนี้ล่ะมันค่อยแซ่บ เขาเอิ้นอีหยัง ก้อยจั้กจั่นบ่ หนทางคุณกะอับ ยายว่ามันสิส้มแฮงว่าซั่นว่า เดี๋ยวเฮายำไปแล้วเฮาก็ค่อยไปแบ่งใส่เอา ถ้ามันเป็นตาส้มหลายเฮาก็บ่ต้องใส่หลาย ก้อยจั้กจั่นพี่น้อง ใส่บักม่วงน้อย แซ่บๆ เลยมื้อนี้ เมนูกินง่ายตายยาก อาหารพื้นบ้าน อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ พี่น้องจ้า เสียงจั้กจั่นพี่น้อง จินนี่สิย้านมันเผ็ดเนาะ ใส่พริกจักช้อนครึ่งพี่น้องจ้า กระเทียม ตำก่อน ตำพริกป่นกับกระเทียมเนาะจ้ะ เข้ากันก่อนพี่น้องจ๋า ละเอียดแล้ว คุณแม่บอกว่าตำบักม่วงก่อนพี่น้องจ๋า บ่ต้องใส่หลายเพิ่นว่า เพิ่นย้านมันส้มพี่น้อง ตำบาดทีนี้ ตำให้ละเอียดไปเลยพี่น้องจ๋า ให้มันเข้ากับบักพริกเฮานี่ล่ะ คุณยายว่าให้มันแทนบักนาวจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋า ตำบลกโปกเปกไปเลย จักจั่นเฮาก็ตำแบบดิบๆ นี่พี่น้องจ๋า บ่ได้เอาไปลวกไปปิ้งอิหยังเด้อ สูตรคุณยาย สูตรคุณยาย คนเฒ่าคนแก่เนาะพี่น้อง เพิ่นมักแจ่วจักจั่น แบบนี้บ่แม่ คุณยายมักซอง ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วบ่ บ่ต้องละเอียดคักก็ได้เนาะ ใส่จักจั่นเฮาเลยบาดทีนี้ คุณยายว่า ใส่ลงไปพี่น้อง หมดกะละมังหนึ่งเลย ใส่แล้วพี่น้อง ตำบาดทีนี้ ยั่วๆ ให้มันเข้ากันกับบักม่วงเฮากับบักพริกเฮานี่ล่ะพี่น้องจ๋า แสงอยากมืดแหน่เด้อ โทรศัพท์กับแบตสิหมดพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินยามแลงบ่ได้ชาร์จแบตพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋า จักจั่นโตเป็นๆ เลยเด้อจ้านี่ โอ้ โดดออกจากโคกก็มีพี่น้องเอ้ย โดดออกเฮาก็จับใส่โลด เฮาเฮ็ดกินเองดอก อาหารบ้านๆ อาหารอีสาน เสียดายเนาะ ซื้อมาแพง <laughs> ซื้อมาแพงพี่น้อง จักจั่น เมนูบ้านๆ อีหลีมื้อนี้ อาหารอีสานบ้านเฮา ตำโดนเติบแล้วพี่น้องจ๋า ให้มันแหลกแหน่จักหน่อย ให้มันเข้ากับบักพริก เข้ากับบักม่วงเฮาเนาะ พอไปแม่
พอแล้ว พอแล้ว ปรุงเครื่องเลย
พอแล้วว่าซั่น
หอม อ่ะ ปลาแดกรสเลย
ได้การแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดก กาเลยพี่น้องจ๋า ใส่ลองเบิ่งก่อน อย่าใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเค็ม ชูรสลงไปพี่น้องจ๋า ชูรสบ่ทันละพอ อีกช้อนหนึ่งหน่อยๆ เหยาะเหยาะเหยาะ ให้มันเข้าเครื่องพี่น้องจ๋า ตำอีกให้มันเข้าเครื่องเลย เมนูนี่ โอ้ย แซ่บ แต่เว้าถึงว่าจินนี่ก็บ่เคยกินเด้พี่น้อง ก็สิลองมื้อนี้ล่ะพี่น้องจ๋า หอมบาดทีนี้พี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย โอ้ย หอมหลายโพดบ่นี่ ใส่โลดเนาะ
ใส่หมดตัว
ใส่โลด หนูหั่นแล้วเสียดาย ใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋า พอตำแล้วมันก็เข้าไปนำกันไปหมดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย มื้อนี้ เมนูมื้อนี้ มันนั่น เป็นตาบ่เผ็ดปานใด ใส่พริกอีกบ่แม่ ซิมก่อนเนาะ เอาแม่ซิมก่อน คุณยายซิม เป็นได แซ่บไป
บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ด ใส่บักพริกอีกบ่ ใส่อีกจักหน่อยเนาะ ใส่บักพริกอีกจักหน่อย ยายว่าบ่เผ็ดบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย ใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง พอบ่ พอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดโพดก็สิกินบ่ได้อีก แซ่บๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ ส้มพอดีไปแม่ พอแล้วพี่น้องจ๋า พอแล้ว พอแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง บุ้ย เป็นตาแซ่บบ่ ก้อยจั้กจั่นพี่น้องจ๋า จินนี่ซิมแล้วคือก้อยกุ้งเฮานี่ล่ะพี่น้อง แซ่บ เอาข้าวเหนียวมาตุ้ยพี่น้องบาดทีนี้ โอ้ย แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ เลยนี่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินแหน่เด้อจ้า เมนูกินง่ายตายยาก อาหารอีสานอีสานบ้านเฮา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ